สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็จะนำคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ นะฮะก็เหมือนเดิมครับจากร้านปลานะครับ ดี เอ็ม Aquarium นะครับนะโลตัสพัฒน์มศรีนครินทร์นะครับ ก็วันนี้จะเอาปลา ซิวเพชรน้อยนะครับ ให้ชมกันนะครับ ฝูงซิวเพชรน้อยนะครับ ย้ำนะครับ ในตู้นี้ก็จะเป็นเอ่อตู้ที่ผมปลูกต้นไม้น้ำไว้นะครับ ด้านหลังแดงๆก็จะเป็นโลทาร่าโคโรราต้าเวียดนามนะครับผมนะ นะฮะก็ ส่วน ซ้ายมือตรงจุดนี้ก็จะเป็นขาไก่ด่างนะครับ ขาไก่ด่างนะครับผมนะฮะ สีสันสดใสนะครับ เตี้ยนะครับผมตัวนี้จะเป็นขาไก่ด่างพันเตี้ยนะครับ จะไม่สูงนะครับผมผมปลูกมาประมาณเจ็ดเดือนนี้มันยังไม่สูงเลยครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผมความสูงมันมันเป็นไม้เดินดินเลยครับผมนะ เจอไฟแรงๆนี่นะมุดดินเลยครับนะ ส่วนในกระถางนี้ก็จะเป็นก๊อตโซ่นะครับก๊อตโซ่แท้นะครับ ก็เป็นไม้พื้นนะครับ เอาไปปลูกให้มันเป็นพื้นเหมือนสนามหญ้าเลยนะครับ ผมปลูกง่าย นะครับ ก็โตเร็วนะครับผมก๊อตโซ่นะ ก็ไม่ถึงกับเร็วมากนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งก็ถือว่าแน่นแน่นตู้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตำลึงแคระญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ ขายอยู่เอ่อเดี๋ยวก๊อตโซ่นี่ขายอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนะกระถางหนึ่งแล้วก็ตำลึงนี่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมพุ่มละนะครับ นะฮะ ส่วนด้านหลังเอ่อด้านหลังนี่จะเป็นเอ่อโลทาร่าเวียดนามนะครับผมก็ขายขั้นต่ำห้าสิบบาทนะครับ ก็ประมาณ สิบสอง สิบสามกิ่งนะครับนะฮะ เอ่อปลาตู้นี้นะครับก็ มีอยู่ฝูงหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับผม นะก็จะโฟกัสให้ชมกันเป็นซิวเพชรน้อยสีสันสดใสมากสีเขาจะปรับตัวค่อนข้างแดงมากนะครับผม นะ ก็ เออจะมีซิล เอ่อกาแล็กซี่ ติด อยู่ประปรายนะครับ ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับผมที่หลงเหลืออยู่นะครับ นะก็จะมีออตโต้ ออตโต้ก็จะเป็นตัวดำๆลายดำๆเนี่ยครับก็ไว้ดูดทำความสะอาดกินตะไคร่น้ำนะนะครับแล้วก็มีกุ้งแคระนะครับ นะ เอ่อโฟกัสไม่แน่ใจว่ามันจะชัดหรือเปล่านะครับผมก็ลองชมกันไปพลางๆก่อนนะครับ มันโฟกัสใกล้ๆมันกล้องมันไม่ค่อยจะ มันไม่ค่อยจะชัดนะครับผม นะฮะ นะครับนี่ครับซิลเพชรน้อยนะครับผม ซิลเพชรน้อยครับ ใกล้เคียงกับบิกิเต้นะครับผมสีสันนะครับ นะสีแดงปัดเลยนะครับผมนะ ซิลกาแล็กซี่ก็สวยนะครับซิลกาแล็กซี่นะครับ ซิลกาแล็กซี่ชุดนี้ก็ขายอยู่เจ็ดสิบบาทบางชุดขายอยู่ ห้าสิบบาทนะครับผมนะ ส่วนซิลเพชรน้อยก็จะขายอยู่สิบห้าบาทนะครับ ตัวหนึ่งนะเจ็ดตัวหนึ่งร้อยนะครับ ในนี้ก็จะมีซิลหนู ซิลหนูปนๆอยู่นะครับ ก็จะเป็นเอ่อตัวจิ๋วๆเหมือนกันนะครับ จะมีลาย จะมีลายทางตรงกลางๆสีทองติดดำนะครับ สวยมากนะครับ นะยิ่งลงตู้ไม้น้ำแบบออกโซนแดงๆขับสีแดงๆนี่ เอ่อใช้ไฟ ดับเบิลยู อาร์ จี บี นะครับนะครับใช้ไฟ ดับเบิลยู อาร์ จี บี นะครับ นะก็ สีปลานี้ก็จะขับออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมก็จะมีจ่ายคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับนะ อ่าซิวเพชรน้อยขายอยู่ตัวละสิบห้าบาทเจ็ดตัวหนึ่งร้อยนะครับ นะฮะ ก็ พอโฟกัสแล้วมันก็จะเบลอบ้างชัดบ้างนะครับผม นะฮะ สีสันสดใสครับน่ารักครับทนมากเลย นะครับถ้าน้ำดีนะครับระบบดีทุกอย่างดี โอกาสตายน้อยมากครับซิวเพชรน้อยเนี่ยนะครับ เอ่อแต่ถ้า น้ำไม่ดีนะครับก็ ตายได้เหมือนกันนะครับผมนะ ขึ้นอยู่กับระบบน้ำออกซิเจนนะครับ โอเควันนี้ก็เอา ซิวเพชรน้อยให้ชมกันนะครับ เพื่อความบันเทิง สายปลาสวยงามนะครับผมนะ นะครับ แดงแป๊ดครับผมเขาปรับตัวได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับซิวเพชรน้อยครับ นะในตู้นี้ก็จะมี ซิวเพชรน้อยนะครับมีซิลกาแล็กซี่ เอ่อมีซิลหนูมี เอ่อ ออโต้นะครับผมแล้วก็จะมี เอมเบอร์เรอร์นะครับเอมเบอร์เรอร์ตัวแดงๆส้มๆ ประมาณนี้นะครับผมเอมเบอร์เรอร์นะครับผมนะ นะครับ อ่าให้ชมฝูงปลากันอย่าง จุใจไปเลยครับนะ ก็เดี๋ยวจะอัปโหลดให้ชมทีละคลิปทีละคลิปทีละปลาไปนะครับ นะฮะ ชมตู้ใบล่างนะครับอันนี้ตู้ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ขนาดยี่สิบสี่นิ้วไม้น้ำนะครับผมอันนี้จัดให้ลูกค้านะครับสั่งไว้พิเศษครับ นะครับโซนป่าเขาลำเนาไพรนะครับผมเหมือนเราเดินเข้าไปในอุโมงค์นะครับ ผ่านทะลุออกไปมิติอีกหนึ่งเลยนะครับอีกมิติหนึ่งเลยนะครับนะ นะครับใครสนใจที่จะให้จัดตู้ไม้น้ำก็มาได้เลยที่โลตัสพัดมอศรีนครินทร์นะครับนะ จัดได้หมดครับ ข้างล่างครับผม เอ่อตู้ล่างนี้ก็จะเป็นก็อตโซ่นะครับก็อตโซ่ก็ เอ่อ ปลูกได้ประมาณน่าจะหนึ่งเดือนนะครับเดินก็ยังไม่เต็มเท่าที่ควรนะครับผมก็ นะฮะก็รอให้เขาเดินเต็มที่ก่อนนะครับเดี๋ยวอัปโหลดให้ชมกันอีกทีนึงนะครับในนี้ก็จะเป็นปลา White fin tetra นะครับผมแล้วก็มีซิล ขวานใหญ่บ้านเรานะครับผมซิลขวานใหญ่นะครับแล้วก็จะมี ซิลตาฟ้านะครับผมแล้วก็มีซิลเขียวนะนะฮะ นะครับตู้นี้ ตู้นี้ก็ตกแต่งไปเรื่อยๆครับยังไม่ทันได้เสร็จดีนะอันนี้จะจัดไว้โชว์ที่ร้านนะครับผมใบนี้ นะครับอ่าก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะ แต่เดี๋ยวว่างๆก็ลูกค้าว่างๆก็เดี๋ยวอัปโหลดคลิปให้ชมกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ ก็จะเอา ตู้ใบนี้ให้ชมกันนะครับนี่สไตล์บอนไซนะครับผม บอนไซตู้นี้ก็เพิ่งจะทำเสร็จวันที่สามเดือนเก้านะครับผมนะทำวันเดียวจบครับต้นนี้นะ นะครับ นะฮะก็ บอนไซนะครับ หินธรรมชาตินะครับผมหินติดมอสซึ่งได้จากแม่น้ำลำคลอง เอ่อทางพังงานะครับผม ใช้มอสสไปกี้ในการทำใบนะครับนะฮะ นะครับ ตู้ทรงสูงครับตู้ แอล ไอ ดี นะครับตู้ แอล ไอ ดี นะครับ โอเคอันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามารับชมและติดตามก็เดี๋ยววันหน้าอัปโหลด คลิปอื่นๆให้ชมกันนะครับเดี๋ยวมาดู ตู้นี้นะครับอีกตู้หนึ่งนะฮะตัวนี้ก็ ก็ปรับเปลี่ยน layout ใหม่นะครับตู้นี้จะเป็นตู้ขนาดสี่สิบแปดนิ้วนะครับยังไม่ทันได้เสร็จดีนะ ก็เหลือปลูกต้นไม้ตรงกลางนะครับผมนะครับ สี่สิบแปดนิ้วกว้างสิบสี่สูงสิบห้านิ้วนะครับ ใส่ปลารวมมิตรให้ลูกค้าดูนะ นะฮะใบนี้ก็ใส่ปลารวมมิตรแบบหลากหลายชนิดเลยว่าอะไรมันอยู่ด้วยกันได้อะไรมันไล่อะไรมันไม่ไล่บ้างนะครับจริงๆมันก็มีเยอะแต่ผมตักออกไปบ้างเพราะมันเยอะจัด นะตระกูลปลาเสือก็ลงรวมกันได้หมดนะเสือสุมาตาในตู้ใหญ่ๆนะครับ ตู้เล็กอย่าไปรวมนะครับนะเพราะว่ามันอาจจะหวงถิ่น กัดตัวอื่นได้ถ้าเป็นตู้เล็กๆเป็นตู้ใหญ่ก็ปนเลยนะครับจัดให้มันเป็นธรรมชาติหน่อยได้หมดนะครับ นะครับเขาลำเนาไพรครับป่าล้วนๆครับนะฮะ ป่าไม้ล้วนๆเลยนะครับ ไม้น้ำมีเยอะแยะมากมายครับบัวพิชิตนะครับ โลทาร่าซันเซ็ต ก้านธูปโอ้เยอะแยะมากมาย เอ่อคลิปเอ่อบราวน์นะครับเลนิเก้ สีแดงๆนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นขาไก่ด่างนะครับขาไก่ด่างเนี่ยฮะ ปลูกมาหกเจ็ดเดือนมันไม่เคยโตเลยมันเดินดินอย่างเดียวนะครับผมก็ถือว่าดี นะครับก็ถือว่าดีนะครับปกติแล้วขาไก่ด่างเนี่ยมันจะเอ่อมันจะเป็นไม้ข้อตรงๆนะครับผมขึ้นตรง แต่ตัวนี้โดนไฟแล้วเอ็นลงเอ็นลงเอ็นลงพื้นอย่างเดียวครับผม นะครับ หายากครับเอ่อประเภทขาไก่ด่างที่จะลงพื้นได้เนี่ยยากนะแต่ชุดนี้ผมได้มาชุดเดียวนะครับผม นอกนั้นเจอแต่สูงอย่างเดียวนะ โอเคนะครับ นี่ตู้นี้ก็จะเป็นสายเขียวนะครับสายเขียว ไม้เขียวอย่างเดียวนะครับตู้นี้นะครับอันนี้ก็ยังไม่ทันได้เสร็จ ก็ปัก มั่วๆไปก่อนนะครับผมก็จะปักเอ่อเทปแผ่นนะครับฝั่งซ้าย ตรงกลางก็จะเป็น เอ่อดาวน้อยนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเอ่อหญ้าซากิแล้วก็ เอ่อหลากหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไล่ชื่ออันนี้จะเป็นตำลึงแคระตำลึงน้ำนะครับ หญ้ากระดาษกำลังจะปลูกเพิ่งจะปลูกได้สองวันนะครับผมก็ ใส่คาร์บอนน้ำไปก็ละลายไปแล้วสงสัยจะแพ้คาร์บอนน้ำตัวนี้วะนะเพราะว่า ซื้อมาจากที่ฟาร์มก็แล้วมันติดตะไคร่มาก็เลยใส่คาร์บอนน้ำไปเน่าเลยนะครับผม นี่นะครับหญ้ากระดาษยังไม่เดินนะครับหญ้ากระดาษเพิ่งปักได้สองวันโอเค อ่ะยังไงก็ ฝากรับชมติดตามนะครับเวลาอัพโหลดอัพคลิปอะไรต่างๆปลาเยอะแยะมากมายของ นะครับระบบกรองของแต่งตู้นะครับหินนะครับ ไฟอุปกรณ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับปลาสวยงามนะครับ ไฟแม่น้ำนะครับหินดินตอไม้นะครับอุปกรณ์เครื่องกรองนะครับดินนะครับสาย เอ ดี เอ มีนะครับอาหาร นะครับใยกรองนะครับ นะฮะระบบกรองนะครับพัดลม นะครับเยอะแยะมากมายใครอยากได้ยี่ห้ออะไรก็ inbox สอบถามกันเข้ามานะครับนี่ครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนี่ย นะครับ ซันๆครับผม อย่างดีระบบไฮโซเลย นะครับราคาไม่แพงหลักร้อยเก้าร้อยแปดร้อยเจ็ดร้อยครับผม นะครับ อ่าแล้วก็จะให้ชมคลิป ประกาศก็มีบ้างปะปลายนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้วันหน้าค่อยทำคลิป ก็จะเป็นโหลแก้วนะครับประเภทโหลแก้วนะครับ โหลแก้วตู้ปลานะครับผม อ่าก็ ตอนนี้ก็เหลือเท่านี้นะครับอัปโหลดให้ชมกันเท่านี้ก่อนเพราะมันก็ขายไปทุกวันนะ นะครับ ตู้นาโนนะครับ นะครับ ตู้สี่เหลี่ยมนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยประมาณนี้นะครับขาตั้งนะครับ นะฮะตู้ชุดเราก็มีนะครับสีสันสดใสนะครับราคาไม่แพงสองร้อยขึ้นไปสองร้อยนะครับ สองร้อยถึงห้าร้อยนะครับตู้นะครับ ใครชอบใบไหนสไตล์ไหนนะครับมาเลือกมาชมเอานะครับที่โลตัสพันมศรีนครินทร์นะ นะครับนี่นะครับ เยอะเลยครับนะ อ่าอ่าตู้รูปทรงแปลกๆสวยงามนะครับขนาดอ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณสิบสองนิ้วครึ่งนะครับหกร้อยเก้าสิบบาท ครับรูปทรงสวยงามนะครับตู้นะ อันนี้ชนิดแบบยกฐานนะครับยกฐานก็ เอ่อห้าร้อยเก้าสิบบาทเองนะครับนะครับยกฐานห้าร้อยเก้าสิบนะครับสวย นะครับเป็นงานโชว์นะครับ มีฝาเรียบร้อยนะครับนะฮะฝาไฟมีให้เอ่อมันเป็นฝาเฉยๆแต่ว่าก็ยิงรางไฟไว้ให้อยู่แล้วก็ลูกค้าไปซื้อไฟใส่เองนะครับนะ โอเค อ่ายังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามารับชมติดตามเดี๋ยววันนี้อัปโหลดคลิปให้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับ ปิดท้ายด้วยปลาตันโจ